ขอต้อนรับเข้าสู่รายการกลเม็ดพิชิตฝันนะฮะในช่วงที่ 2 ช่วงระหว่างทางฝัน อย่างที่บอกไปว่าวันนี้เราจะมีแขกรับเชิญนะฮะซึ่งตอนนี้เขานั่งอยู่กับเราแล้ว และแขกรับเชิญคนนี้ไม่ธรรมดาด้วย แต่ว่าจะไม่ธรรมดายังไงเดี๋ยวเรามาพูดคุยกับเขากันนะฮะตอนนี้เราอยู่กับคุณจรสิทธิกุลต่อเทียนชัยสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณจรเป็นเจ้าของแบรนด์ Veganerie
ครับ
ซึ่งเป็นร้านเบเกอรี่
ครับ
สำหรับคนที่เป็นเวแกน
ใช่ครับ
เวแกนกับมังสวิรัติต่างกันไงครับ
วีแกนกับมังสวิรัติ vegetarian ก็มาดูภาษาไทยก่อน มังสวิรัติเนี่ยมาจากมังสะแปลว่าเนื้อสัตว์วิรัติแปลว่างดเว้นนะครับ
ครับ อ่าฮะ
ก็คือการไม่ทานเนื้อสัตว์เลย
ครับ ครับผม
แต่ก็ยังมีผลิตภัณฑ์จากสัตว์บางชนิดได้นะครับเช่นนมเนยไข่หรือว่าเป็นน้ำผึ้งอะไรเงี้ย
อ่า อ่าครับผม
ได้ แต่ถ้าเป็นวีแกนนะฮะ วีแกนก็คือจะไม่เอาอะไรที่มาจากสัตว์เลย
อือฮึ
ก็มีทั้งเนื้อสัตว์นะฮะแน่นอน
ครับ
แล้วก็มีพวกนมเนยไข่หรือว่าน้ำผึ้งอย่างเงี้ยมันก็ไม่ได้นะครับ
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งผลิตภัณฑ์กระเป๋าหนังรองเท้าหนังอะไรเงี้ยครับรวมด้วยเหมือนกัน
ก็ไม่ใช้
ไม่ใช่ครับ
โอ้โห
คือ 100%ต้องมาจากพืชหมดเลยครับ
นั่นคือวีแกน
ใช่ครับ
อือฮึทราบว่าก่อนหน้านี้แล้วจริงๆคุณจรเนี่ยก็ไม่ได้เป็นเวแกน
ครับ
อ่าฮะทั้งครอบครัวเลยก็ไม่ได้เป็นเวแกนมาก่อน
ไม่ได้เป็นครับ
คือทานปกติ แต่ว่าก่อนที่เราจะไปถึงจุดที่ถามว่าทำไมถึงเปลี่ยนมาเป็นวีแกนเนี่ยต้องถามก่อนถึงปูมหลังเลยว่าก่อนหน้านี้เนี่ยทำอะไรมาก่อนครับ
อาชีพ
อาชีพครับตั้งแต่สมัยเรียนเลยเรียนอะไรมา
สำหรับผมก็ตอนอยู่ม.ปลายที่ผมเริ่มทำธุรกิจได้อยู่ม.ปลาย ตอนนั้นผมอยู่เตรียมอุดม
ครับ
แล้วก็ชั้นประมาณมัธยม5อะไรเงี้ยครับ ผมก็
อ่าฮะ
เรา ทำธุรกิจในไม่ใช่ว่าเราอยากเป็นนักธุรกิจ แต่ว่าอยากจะมีค่าขนมอะไรเงี้ยเป็นของตัวเองนะฮะ
อ่าครับ
ผมก็ซื้อมาขายไป
อืม ครับ
ตอนนั้นผมไปจับพวกอุปกรณ์ คือปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับพวกอุปกรณ์พวกปืนบีบีกันอะไรพวกนี้นะ
ครับ ครับ
แล้วก็ปืนจริง แต่ตอนนั้นเริ่มจากบีบีกันก่อน
อ่าฮะ
ก็คือเราซื้อมาขายไปเนี่ย ซื้อปลีกมาขายปลีกด้วยซ้ำตอนนั้นนะ
ซื้อปีกมาขายปีกด้วย
ใช่จะเอาส่วนต่าง
อ่าฮะ
200-300 ก็เอา ตอนนั้นเป็นเด็กนักเรียนไม่ได้คิดอะไรมากเนาะ
ครับ ครับ
ก็จนถ้าตอนแรกว่าจะทำขำๆอะไรอย่างงี้ไปมามันก็เริ่มไม่ขำละ เริ่มจริงจัง
อ่าฮะ
เริ่มแบบมีกลุ่มลูกค้ามีอะไรเงี้ยครับ
ครับ
ก็ พอขึ้นม.ปลายเนี่ยม.ปลายเราก็มีเปิดหน้าร้านมือของตัวเองนะครับแล้วก็นำเข้าเอง
ครับ อ่าฮะ
นะฮะ อันนี้เล่าแบบรวบรัดเลยนะฮะแล้วก็
ครับ
จนประมาณเกือบๆจบมหาลัยนะครับ ก็ เราก็ดีลพวกอุปกรณ์ปืนจริงจาก
ครับ
ประเทศรัสเซียด้วย
ครับ
นะผมก็บินไปรัสเซียอะไรเงี้ยไป
อ่าฮะ
เอาเข้ามาขายอย่างเงี้ยครับ
ครับ
นะอันนี้ก็คืออาชีพก่อนที่จะมาเปิดร้าน Veganerie ซึ่งปัจจุบันก็ยังทำอยู่นะครับ
ครับ
ครับผม
มันดูแล้วมัน contrast กันมากเลยนะ
contrast
<laughs> มันดู contrast แบบโดยสิ้นเชิงเลย ไม่ทราบว่าเรียนตอนที่เรียนมหาลัยปริญญาตรีเนี่ยเรียนคณะอะไรมาครับ
เรียนบัญชีธรรมศาสตร์ครับ
นี่ก็ยิ่ง contrast เข้าไปใหญ่คือมันดูไม่มันไม่มีอะไรที่เกี่ยวโยงกันเลย
contrast เข้าไปใหญ่ <laughs> ไม่มีอะไร match กันเลย <laughs> ครับ
ทีนี้เรามาดูกันในส่วนของตัวธุรกิจดีกว่า ตอนที่เริ่มต้นทำมาเนี่ย Veganerie ในครั้งแรกสุด ตอนเปิดร้านเป็นยังไงบ้างครับ
ตอนเปิดร้าน
ร้านแรกเลย
ก่อนเปิดร้านเนี่ยเราขายในอีเวนต์เล็กๆมาก่อน
ครับ
และก่อนอีเวนต์เล็กๆเนี่ยคือน้องสาวผมเป็นคนที่ชอบทำขนม
ครับ
นะครับทำตั้งแต่สมัยเป็นนมเนยไข่ละ
ครับ
นะพอเป็นวีแกนเขาก็ต้องลองสูตรของเขาที่วีแกนทานได้ลองผิดลองถูกมาประมาณ2ปี
อืม ครับ
ตอนกินแรกๆผมก็ขายแทบไม่ทันเลย <laughs> ไม่
ถึงกับคายเลยแสดงว่าไม่อร่อยเลย
ได้เรื่องเลย ไม่อร่อยอะไรก็ไม่รู้แบบมันผมก็คิดว่าเค้กมันต้องมีนมเนยไข่สิอะไรเงี้ยแต่ว่าเขาก็คิดในมุมกันว่าทำไมต้องนมเนยไข่
เออ ครับ
ใครเป็นคนสร้างเงื่อนไขนี้ขึ้นมาอะไรเงี้ยฮะเพราะว่าจน ทำแล้วก็ แบบจนมันได้เป็นรูปเป็นร่างให้เพื่อนชิมให้พ่อกินให้เพื่อนบ้านให้อะไรเงี้ย
ครับ อืม ครับ จุดไหนที่เป็นจุดหักเหที่ทำให้คุณจอยรู้สึกว่าเฮ้ยเราควรจะเปิดร้านนะ
ตอนนั้นร้านเรายังไม่ได้คิดหรอกครับ
ครับ
เพราะเราครอบครัวเราไม่ได้มีประสบการณ์ตรงนี้เลยไม่มีใครทำตรงนี้เลย
อือฮึ ครับ
พ่อก็เป็นหมออะไรเงี้ยแม่ก็เป็นแม่บ้านดูแลลูกอะไรเงี้ย
ครับ อา
ก็เราก็เลยเริ่มจากงานอีเวนต์เล็กๆดูก่อนนะครับชื่องาน
ครับ
Farmer Market เป็นขายพวกของเกี่ยวกับสุขภาพเงี้ยเราไปออกบูธนะฮะก็น่าจะประมาณครึ่งปีได้
อา ครับ ครับ
จนเราสะสมฐานลูกค้าได้พอสมควร
อือฮึ
แล้วเราก็แปลกใจว่าตอนแรกผมนึกว่าคนกินมังสวิรัติคนกินวีแกนน่าจะเป็นคนมีอายุ
อืมเป็นไปได้ใช่
วัยรุ่นคงไม่สนใจหรอก
ครับ
ผิดเลยฮะมีแต่วัยรุ่น
มีแต่วัยรุ่น
แล้วฝรั่งเยอะมาก
ซึ่งนี่เป็นอะไรที่เหนือความคาดหมาย เพราะผมเชื่อว่าหลายๆคนเนี่ยเหมือนอย่างผมเนี่ยผมก็เชื่อว่า คนที่ทานมังสวิรัติมักจะเป็นผู้ใหญ่หรือคนที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพ
มี
เออ
<laughs> ผมไม่รู้ว่าเทรนด์ Eat Clean มันเกี่ยวด้วยหรือเปล่านะที่ว่า
ครับ
กินผักผลไม้สดอะไรเงี้ยครับมันเป็นเรื่องของสุขภาพเงี้ยก็กลายเป็นว่ามีแต่วัยรุ่น
อืม ครับ
คราวนี้ พอเราสะสมฐานลูกค้าได้จำนวนมากมากพอเนี่ยคืองานอีเวนท์ที่เราไปออกใหญ่ที่สุดเนี่ยอยู่ที่สยามพารากอน
ครับ
ตอนแรกก็โอ้ตายละออกห้างครั้งแรกอะไรเงี้ย
อืม
จะขายได้ไหม
อืม ครับ
ปราก <laughs> ฏว่ามันมีประมาณ20ผู้จำหน่าย20 vendor
อาครับผม
ยอดขายเราเป็นอันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่ง
ลูกค้าก็ถามหน้าร้านอยู่ไหน
อืม
โอ้ มันคงถึงเวลาแล้วล่ะอะไรเงี้ย
อา
เปิดหน้าร้านวันแรกที่ชิดลม
ครับผม
นะที่เมอร์คิวรีชั้น4เนี่ย
ครับ
แต่ผมโอ้วันแรกตายแล้วจะขายได้ไหม เงี้ยทำเลก็ไม่ค่อยมีใครเห็นด้วยตรงมันอยู่ชั้น4อ่ะไม่ค่อยมีคนเดินเงี้ย
ครับ
โอ้จะมาเนี่ยมีแต่ลูกค้าประจำหมดเลย
อือฮึ
แล้วเยอะ
ตอนนั้นลูกค้าเนี่ยที่บอกว่าเป็นลูกค้าประจำเนี่ย
ฮะ
มาเยอะไหมครับ
เยอะครับเยอะเขา
ประมาณ
ผมจะบอกว่า 95% ก็ได้ที่
95%คือลูกค้าประจำ
ใช่มาถึงวันแรกนะ
วันแรก
เขาก็มา
ประมาณกี่คนครับ
กินก็โอ้ มันผมจำได้ว่า มันยุ่งมากเละเทะไปถึงว่าแบบ
มือเป็นระวิงเลย
เออแทบ
นั่นแสดงว่าต้องเยอะมากเลยนะเหนือความคาดหมาย
ใช่แล้วตอนนั้นก็โต๊ะเราก็ทำแค่4โต๊ะตอนนั้นคิดว่าคงไม่มีใครมากินหรอกอะไรเงี้ย
ครับ
มันทำเลยังไม่สวยงามมากอะไรเงี้ย ก็ผลตอบรับก็ดีเลยนะคือมีแต่ลูกค้าประจำเขามาแล้วพร้อมกับโดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยผมชอบมากเลยลูกค้าที่เขาทานวีแกนเนี่ยเขามีแนวคิดเหมือนเราอะ
ครับ ครับ
เขามากินอย่างเดียวไม่พอนะเขาแสดงความยินดีกับเราอะ
อืม
ยินดีด้วยต่อไปนี้เราจะช่วยกัน เปลี่ยนสังคมเปลี่ยนสิ่งแวดล้อมเปลี่ยนโลกที่ดีกว่าเดิมอะไรเงี้ย
อืมครับ
ผมก็ประทับใจมากผมก็เลยเฮ้ยเรามีแรงสู้อะ จน เราเปิดสาขา2สาขา2 เราเปิดที่
ครับ
M Quartier นะฮะ
ครับ
แต่เป็นตู้เค้ก take away อย่างเดียว
อืมครับ
นะครับจนคราวนี้ feedback อีกแล้วคือหลายๆอย่างมันจะมาจาก feedback หมดเลย
ครับ
ลูกค้าก็เรียกร้องว่า น่าจะทำอาหารด้วยนะ
อืม
ขี้เกียจแบบไปเดินหาร้านวีแกนแล้วเดินขึ้นมาใหม่อะไรอย่างเงี้ย
จริง นั่นคือปัญหาอย่างหนึ่งของคนที่ทาน
<laughs>
ผักเลยนะคือผมคนหนึ่งเนี่ยเป็นมังสวิรัติไม่ถึงกับขั้นเวแกน
ครับครับ ครับครับ
ทุกวันนี้เรายังหาอะไรทานเนี่ยลำบากมากเลยจริงๆคือแค่เข้าไป
<laughs>
ร้านค้าหรือร้านสะดวกซื้อ
อืม ครับ
ยังหาอะไรทานลำบากนอกจากไข่ต้ม นี่คือขนาดเป็นมังสวิรัตินะ
<laughs> ครับ
แล้วถ้าเกิดเป็นเวแกนเนี่ยยิ่งลำบากเลยนะ
ครับ
เพราะงั้นเนี่ยมันไม่น่าแปลกใจกับการที่จะมีคำเรียกร้องว่าเอ้ยทำเป็นอาหารดีกว่าไหม
ก็ อืมครับ
อย่างน้อยๆเนี่ยคือเราเข้าห้างมาปุ๊บเรารู้ละว่าถ้าเราหาอะไรทานไม่ได้เนี่ยเราได้มาร้านนี้แน่นอน
ครับครับ
จริงๆแล้วการเริ่มต้นมันดูเหมือนกับว่ามันราบรื่น ทุกอย่างเลยเหมือนกับว่าแค่เปิดประตูปุ๊บ ลูกค้าก็มารอรับแล้ว
<laughs>
คือมันดูทุกอย่างมันดูง่ายมากเลยนะ
ครับ
สำหรับคุณจร
ครับ
อันนี้เนี่ย จริงๆแล้วมันมีปัญหาซ่อนอยู่หรือเปล่าในการเปิดร้านตอนแรกๆเนี่ย
มันเป็นเรื่องความที่เรายังมือใหม่
อืมครับ
เราเป็น beginner มากกว่าส่วนเรื่องไอ้ที่ว่าเปิดประตูคนเข้าเลยเนี่ยผมว่าไม่ได้แปลกอะไรผมคิดว่า
อืม คนรออยู่แล้วมากกว่า
ถูกต้องอันนี้คือการเติบโตแบบค่อยเป็นค่อยไป
อ่าฮะ
เพราะการ Veganerie เริ่มต้นมาจากเตาอบเก่าๆเครื่องเล็กๆนะครับเครื่องแค่นี้เอง
ครับ อืม
ผลิตเค้กได้3ปอนด์เนี่ยอย่างเงี้ยชิ้นอย่างเงี้ยไม่ได้นะ
อืม ครับ
เล็กๆ1ปอนด์ตามออเดอร์ แล้วก็ช้าเหลือเกินเสียบ้างอะไรบ้างเครื่องเก่าเก่าเองแล้วค่อยๆขยายขยายซื้อนู่นซื้อนี่เพิ่มซื้ออะไรสมัยก่อนเนี่ยตอนเริ่มทำใหม่ผมเนี่ยเป็นคนผลิต
อืม ครับ อ่าครับ
ถูกใช้ให้มาช่วยปั่นวิปครีม
อ๋อ
อะไรเงี้ยผมก็
ลงมือเอง
ในตอนนั้นก็ยังเป็นเครื่องมือก็ยังไม่ทันสมัยอะไรเงี้ย
ครับ
นวดเองทำอะไรเองเดี๋ยวนี้เราก็มีเครื่องจักรเครื่องอะไรเรา ค่อยๆค่อยๆเติบโต
ครับ
ค่อยเติบโตเพราะว่าเนี่ยคือ มันไม่ใช่ปัญหานะหรือเขาอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมเรียกว่าข้ออ้างคลาสสิกของคนที่อยากทำธุรกิจแต่ไม่ยอมทำด้วยเหตุผลว่ายังไม่มีตังค์
อืม ครับ อืม คือจริงๆมันก็เริ่มจากสิ่งที่คุณมีอยู่
ทุนไม่พร้อมไม่ใช่ เริ่มจากที่เรามี
อืม
เริ่มจากเล็กๆก่อน
ครับ
ดูความต้องการอย่างที่ผมขายพวกปืนมาก่อนใช่ไหม
อาครับ
ผมเริ่มจากซื้อปลีกมาขายปลีก
อืม
จนถึงผมนำเข้าเองเลย
อาครับ
ผมไม่ใช่แบบมาถึงบึ้มนำเข้าเองเลยหลายแสนไม่ใช่
อืม อืม
เจ๊ง
อือฮึ
ร้านนี้ก็เหมือนกันไม่ใช่มาถึงเราบึ้มเปิดร้านเลย
อืม
คือมาจาก feedback ค่อยๆโตอ่ะ
อือฮึ
นี่ก็คือแบบทำไมเราเปิดประตูแล้วมีคือเขามีคนมารอเข้าอยู่แล้วรอวันที่เราเปิดแค่นั้นเองใช่ไหมอันนี้มันเป็นเรื่องของธุรกิจนะคือเราไม่จำเป็นต้องรอพร้อมถ้าเรารอพร้อมมันไม่มีวันพร้อมหรอกครับ
อือฮึ อืมรอพร้อมไม่มีวันพร้อม
มันก็จะ ตินู่นตินี่ติอะไรโดนคนทักก็เป๋ละเปลี่ยนละ
อา
อย่างเงี้ยไม่ใช่คือเราแล้วไม่ต้องไปกลัวปัญหา
ครับ
เพราะยังไงก็เจออยู่แล้ว
อืมยังไงก็เจออยู่แล้ว
ปัญหายังไงก็เจออยู่แล้ว
อะฮะหลายๆคนเนี่ยอยากจะทำธุรกิจ แล้วก็อยากจะทำธุรกิจที่เป็นมังสวิรัติ หรือเป็นเวแกนแต่เขาก็จะมีความสงสัยว่าเอ๊ะเราจะต้องเป็นมังสวิรัติหรือว่าเวแกนด้วยไหมหรือว่าการเริ่มต้นธุรกิจมันจะยากไหมหรืออย่างงี้คุณจรคิดว่ายังไงครับ
ควรอย่างยิ่ง
อืม
ผมอันนี้คือสิ่งที่เราเห็นมานะ
ครับ
คนที่เปิดเพราะว่ามีตังเหลือหรือว่าแบบลองขำๆคนที่เราขำๆไม่
อือฮึ หรือลองตาม trend
ขำๆก่อนพอ work ค่อยจริงจัง
อืม
ไม่มีวัน work อะถ้าเราขำๆอะ
เพราะอะไรครับ
ก็เราไม่มี passion เราไม่มีความรู้สึกว่าเราต้องทำให้มันสำเร็จ
อืม
ขำๆก็ได้คนที่เป็นมังเปิดร้านมังเปิดร้านวีแกนนะเนี่ยผมแนะนำไม่ใช่ว่าอ้าวเฮ้ยฉันกินเนื้อสัตว์ฉันอดทำไม่ใช่คุณก็ทำสิแล้วคุณก็กินมังสวิรัติสิใช่ไหมที่ผมพูดมามันดีทั้งขนาดนี้เพราะว่ายกตัวอย่างนะ
ครับ ครับ อืม ครับ
ถ้าลูกค้าถามว่ามังสวิรัติมันดียังไงเราจะตอบเขายังไงในเมื่อเรายังกินเนื้อสัตว์อยู่
อืมจริง
ถูกไหมครับหรือแม้กระทั่งร้านอาหารหลายๆร้านเนี่ยเขาก็รับของผมไปขาย
ครับ
ขนมนะฮะผมก็จะเสิร์ฟให้เฉพาะจะขายเฉพาะร้านวีแกน
อืม
ร้านขายเนื้อสัตว์ก็มีเคยขอเราไปขายผมก็ ไม่ให้ขายไม่ใช่ว่ากลัวเสีย branding หรอกไอ้เสีย branding มันก็เสียแต่ว่า ตัวเขาอ่ะเขาจะอยู่ไม่รอด สมมุติลูกค้ามาถามว่า ทำไมต้องวีแกนเขาจะกล้าตอบไหมเพราะในเมื่อถ้าคุณบอกว่าเนื้อสัตว์ไม่ดียังไงบ้างแต่คุณมีไก่มีหมูแขวนอยู่
อืม เออๆจริงครับ
ถูกไหมคุณมัน product มัน contrast มันตีกัน
อืมครับ
ใช่ไหมฮะนะครับการ ลูกค้ามาถามผมคือเราไม่ใช่ว่าขายของอย่างเดียวนะบางคนเขาก็ แน่นอนเขาจะมีความคิดเชิงบวกเกี่ยวกับวีแกนแต่เขายังไม่ได้เริ่มทานก็ได้เขาก็มาขอข้อมูลเนี่ยผมเนี่ยยินดีนั่งต่อให้ยุ่งแค่ไหนผมยินดีนั่งคุยกับลูกค้าเนี่ยเป็นชั่วโมงเลยนะว่าเฮ้ยวีแกนมันดียังไง
ครับ
ไม่ใช่ว่าเราอยากขายของไม่ใช่ผมบอกว่าไม่จำเป็นต้องมากินร้านผมก็ได้คือ
อืม
ขอให้เราเปลี่ยนวิธีการกินคือแบบร้านไหนก็ได้มังสวิรัติประเทศไทยอุดมสมบูรณ์อยู่แล้วเราโชคดีใช่ไหมฮะ
ครับ อืม ทีนี้ในเรื่องของสาขา
ครับ
สาขาแต่ละสาขาเนี่ยมีที่ Mercury
ครับ
เอ็มควอเทียร์ แล้วมีอยู่ตรงนี้ด้วย
ครับ
ตรงนี้คือตรงบริเวณด้านไม่ไกลจากเอ็มควอเทียร์เท่าไหร่
ไม่ไกลเลยครับตรงข้ามเดิน
อะฮะอยู่ตรงบริเวณใกล้ๆกับสวนเบญจสิริ
ใช่เดิน 5 นาทีก็ถึงแล้วครับ
นะฮะ ครับ ทั้ง3ที่มีความแตกต่างกันยังไงบ้างครับ
ที่ ที่แรกจะที่ชิดลมนะครับ
ครับผม
จะขายแต่ของหวานอย่างเดียวเป็นคาเฟ่มีของหวานมี เบเกอรี่มีกาแฟมีอะไรเงี้ยสมูทตี้นะครับ
ครับ
คราวนี้ที่ที่สองที่เอ็มควอเทียก็จะเป็น take away อย่างเดียวเป็นเบเกอรี่เท่านั้น
ครับ
นะครับ แล้วก็จะไม่มีที่นั่งนะครับ ก็บางคนก็อยากได้ความสะดวกอะไรครับซื้อกลับบ้านเพราะลูกค้าซื้อกลับบ้านก็เยอะนะ
อืม
แล้วที่ที่สามคือที่นี่จะเป็น full restaurant เลย
ครับผม
มีอาหารมีอะไรครบสมบูรณ์แบบกินอาหารที่นี่ของหวานที่นี่อะไรเงี้ย
อืมครับ
นี่ลักษณะนี้ครับ
ก็คือถ้าจะเอาพอเป็นน้ำจิ้มพอหอมปากหอมคอก็ไป2สาขาที่ว่ามาได้
ใช่
Mercury กับ M Quartier
ใช่
แต่ถ้าอยากจะทานแบบ full course ต้องมาที่นี่
ใช่
นะอยู่ไม่ไกลไม่ไกลเลยนะครับ
ครับ
ซึ่งอันนี้ก็คือ Veganerie นะฮะ
ครับ
ร้านดีๆร้านหนึ่งที่อยากจะให้คุณผู้ชมได้ลองมากันนะครับนี่ก็คือช่วงแรกระหว่างทางฝันนะครับซึ่งช่วงหน้าเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของตัวของ อาหารนะฮะและอื่นๆอีกมากมาย เรื่องของธุรกิจนี้ยังมีเรื่องราวที่น่าสนใจอีกเยอะนะครับเพราะฉะนั้นแล้วช่วงหน้ากลับมาพบกับคุณจรกันต่อครับ